สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบ่อปลาที่หน้าบ้านครับ ที่เพชรบูรณ์ครับ ก็หยุดปีใหม่ก็ได้กลับบ้านนะครับ มาถ่ายดู ก็มีเลี้ยงปลาทองกับปลาคาร์ฟครับ รวมกันเลย ก็เลี้ยงแบบนี้ครับ มีแค่ออกซิเจนอย่างเดียว ไม่ได้มีกรองครับ ก็จะปลูกไม้น้ำรอบๆเอ่อเป็นเอ่อเงินไหลมาครับ ก็ให้รากมัน เอ่อช่วยฟอกน้ำครับ ให้น้ำมันใสครับ ให้น้ำมันไม่เน่า เพราะมันไม่มีกรอง มันไม่มีเอ่อเพราะมันมีกรอง เวลาปลาขี้มามันก็น้ำก็จะไม่เสีย มันก็จะตกตะกอนไปเป็นเอ่อเป็นดินไปเลยครับ ตกตะกอนไปเป็นแบบนั้น นะครับ น้ำใส่ถึงพื้นเลยนะครับ นะครับ ก็มีปลาคาร์ฟแต่ปลาคาร์ฟมันจะตื้นๆครับ เพราะว่าแมวมัน ชอบมากวนนะครับ ที่บ้านมีแมวอยู่ เขาก็จะว่ายแบบไม่ทำไม่เป็นธรรมชาติว่ายหนีอย่างเดียวว่ายซ่อนอย่างเดียว เนี่ยให้ดูน้ำความใสของน้ำอย่างนี้เลยครับ นี่ก็คือน่าจะครึ่งปีแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายน้ำอ่ะไม่ได้เปลี่ยนน้ำอ่ะแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนอยู่ เนี่ยครับความใสก็ใสแบบนี้เลย ก็เน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เพราะว่า อ่าถ้าแบบมีกองครับ มันก็จะดีกว่าอยู่แล้ว แต่พูดถึงแบบว่าเราก็ไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาเปลี่ยนไม่มีเวลาแบบดูเครื่องปั๊มอะไรเงี้ยครับ ก็แบบนี้มันจะสะดวกกว่าง่ายกว่า นี่ครับมันตื่นแมวมันก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าต้นไม้ที่ปลูกในน้ำได้มีอะไรบ้าง ที่มันปลูกก็มีเงินไหลมานะครับ ใบจะเป็นแบบนี้ เงินไหลมา นะครับ ใบจะเป็นแบบนี้ เงินไหลมา แต่ไม่มีมันมีเงินไหลมาก็มีหลายสายพันธุ์แบบนี้ ครับ ที่มาปลูก ผมก็จะมัดใส่เนี่ยครับ ใส่ผมมีตะข่ายอยู่ข้างบ่อ แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็เอา ต้นไม้เอ่อมัดติดกับตะข่ายเอาเป็นเคเบิลไทอะไรก็ได้ครับมัด ก็เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับก็จะงามแบบนี้แหละ มันอยู่ในน้ำ ก็จะมีต้นกิ่งฝรั่งก็ปลูกได้เหมือนกันเนี่ยครับดอกที่ดอกสีม่วงที่เขาปลูกข้างทางกันเยอะ อันนี้ก็ปลูกในน้ำได้ ครับ อย่างนี้ แล้วก็จะมีใบเตย ใบเตยนี่ก็ปลูกได้ครับ ใบเตย ใบเตยก็ปลูกในน้ำได้เหมือนกัน ใช้ได้ แล้วก็ นี่ผักกระจอง นี่ครับต้นจิ๋มฝรั่งดูต้นจิ๋มฝรั่งถ้าเกิดมันจะถ้ามัน ถ้ามันอยู่บนบกก็จะแบบนี้ นี่ครับ นะครับ ถ้าอยู่บนบกก็จะเป็นแบบนี้ จะปลูกในน้ำได้นะครับ ก็ตัดใบแล้วก็เอาไป อ๋อ เอาปลายมันแช่น้ำเดี๋ยวรากก็ออกมาครับ แล้วก็ปลูกแล้วก็อยู่ในน้ำได้เลย ออกดอกเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ดู ดูว่าปลาถ่ายปลาให้ดูว่ามี เหลือกี่ตัวก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็คือพ่อเป็นคนดูให้ เพราะว่าผมก็ไปทำงานอยู่ที่นนท์ นะครับเลี้ยงแบบนี้เลยธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละ แต่เลี้ยงกลางแจ้งปลาเขาจะสีสดครับปลาจะสีสดดี อันนี้คือบางตัวก็เป็นลูกเขาแล้วนะครับ เพราะว่ามันบางทีก็เกิดเองได้ เพราะว่าพอเปลี่ยนน้ำใหม่ปั๊บ มันก็จะไปไข่ที่เอ่อ ต้นไม้ยังไงครับ กับรากต้นไม้แบบเนี้ย บางทีก็เหลือ เหลือ เหลือจากกินกันเองอะไรเงี้ยครับ ก็มีเหลือมาเหมือนกัน ก็กินตะไคร่น้ำอะไรไป ก็มันก็โตเหมือนกันครับ ก็เนี่ยรุ่นลูกมันก็มีเหมือนกัน เกิดเอง ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำเราจะถ่ายดูครับ เพราะเปลี่ยนน้ำก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับผม ลุงจะแห้งเนี่ย
ลุงปลาน้อยใส่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวลุงดูก่อน เครื่องพ่อไม่อยู่
โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้ยา กับพี่กับพี่ อะไรวะ โอ้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ฮะ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวหนูใส่นี่ก่อนเพราะว่ามันบังโต๊ะเลย
ไม่ใช่ลุงมันผ่านไปแล้วมันก็จะเข้าสระน้ำที่หนู มันโดนปลั๊กไฟอ่ะลุง นั่งรอลุงแล้วกัน เย็นชิบอ่ะ ทำไมลุงชอบเลี้ยงปลาปลาสวยเหรอ ลุงปลามันสวยเหรอลุงชอบเลี้ยงปลา
อ้าวหนูว่าสวยไหม
สวยหนูก็ชอบเลี้ยงเหมือนลุง ลุงชอบเลี้ยงแบบไหนอะหนูชอบเลี้ยงแบบนั้นแหละ
สวยอยู่
เพราะว่ามันน่ารักดีมันสวยด้วย อ้าวไอ้มือหายไปไหนล่ะ
มันอยู่บนบ้าน ไอชอ
ไอ้มือ
ไอชอรับเลยนะ
ไอ้มือ
ไอชอรับเลยนะ
อะอะไรลุง หนูตั้งฉายาให้มันแล้วว่าไอ้มือ แม่งมึงทุกวี่ทุกวันทุกเวลาด้วย
ไอชอรับเลยนะพี่
เออ
ไปก่อนแล้วกันหยุด พักก่อนเดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อน
แม่ง คนเขาเล่นเกมอยู่แม่งมากวน
นี่ครับตักออกมาแล้ว
แสดงว่าพี่ไม่ชอบเลี้ยงกบแสดงว่าพี่ชอบเลี้ยงงู
เป็นปลาคาร์ฟแบบปลาคาร์ฟไทยครับแฟนซีคาร์ฟไม่ได้ปลาคาร์ฟแบบพันธุ์สวยๆนะครับ
พี่ชอบ
วันนี้ซื้อจากเอ่อเที่ยวขายพันธุ์ปลาที่เพชรบูรณ์นะครับ มันก็จะเกรดได้เกรดประมาณนี้ ตัวจะสั้นๆเป็นพันธุ์แบบปลาคาร์ฟไทยเลย ปลาทองนี่อาบาเช่ นี่ครับ มีของแถมมาด้วยครับอืมธรรมชาติจริงๆ
เพิ่งเจอในอ่างเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ละ
นู่น
นะครับ อืมธรรมชาติของจริง
เพิ่งเจอในอ่าง
มีตัวนี้ครับสวยสุด นี่ดีสุด นี่ครับสวยสุด นี่เลี้ยงมาสองปีนะครับแต่ว่ามันก็โตไม่เท่ากันมันก็ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ปลาแล้วครับว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่เลี้ยง มันบางตัวก็สั้นๆนะครับ ไอ้ที่สั้นๆนี่ซื้อมาตัวละสิบบาท ก็สภาพตามราคาเลยครับนี่ครับ สั้นๆแบบนี้เลย แบบนี้ นี่ครับ ซื้อมาตัวละสิบบาทสภาพก็สั้นๆแบบนี้เลย ตามราคาเลยครับ ก็จะเลี้ยงตัวดำไปตัวนึงนะครับสีดำ โอเคเดี๋ยวปลาลงอ่างเลยครับผมครับ นี่ครับปลาลงบ่อแล้ว
เท้ามันมีเที่ยวเองเลย
ได้น้ำใหม่ก็สดชื่นสดชื่นกันหน่อย นะครับ
วันนี้ วันนี้วันต่อมามาดีเลย วันนี้มาดีเลย
ก็มีชุดที่แล้วครับมันไฟดับ ซื้อปลามาจากสวนจตุจักรตัวตัวร้อยครับสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ก็ไม่เหลือครับตายหมดไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยรอบนี้ก็เลยก็ซื้อมาแค่ เอ่อตัวยี่สิบห้าครับปลาธรรมปลาธรรมดา เลี้ยงไปก่อน ไว้ดูเพลินๆครับ
ให้ให้ให้มันตัด ตัดตัดออกเลยละ
ว่ายตามๆกันนะสวยดี นะครับ ลงบ่อแล้วใส่น้ำเต็มบ่อ ตอนนี้ถ่ายตอนมืดไปหน่อย หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ครับขอจบคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ